สวัสดีทุกท่านที่รับชม และสวัสดีผู้ติดตามทางเพจและช่องทาง YouTube Channel สวนครีมโอ Cream-O Garden ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นุ้ยมารีวิวเช่นเคยค่ะ วันนี้เป็นบอนสีท้าวพันตานะคะ นุ้ยสั่งมา 3 กระถางด้วยกันนะคะ แบบ mini size จิ๋วๆกันเลยนะคะ เดี๋ยวมารับชมกันเลยนะคะ ว่าจะจิ๋วขนาดไหนนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ โอ้ย จิ๋วมากเลยเพื่อนๆ นี่นะ ถ้าเพื่อนๆสั่งแบบว่าบอนสีราคาประมาณร้อยกว่าบาทอะไรประมาณนี้ เพื่อนๆจะได้ไซส์นี้นะ ส่วนมากนะคะ เราต้องมาเลี้ยงเองอะ่ะ อันนี้ก็ไม่ได้ซีเรียสนะ เดี๋ยวมาเลี้ยงต่อเองเนาะ เดี๋ยวแกะให้ดู หนึ่งกระถางนะคะ แทบจะเรียกว่าถั่วงอกได้เลย นี่คือบอนสีท้าวพันตานุ้ยซื้อมาในราคากระถางละ 170 บาท 3 กระถางนี้มีค่าส่งอยู่ที่ 80 บาท บอนสีท้าวพันตา เดี๋ยวนุ้ยหารูปมาแปะไว้ให้ชมเนาะ ความสวยงาม เดี๋ยวเทียบกับเหรียญบาทให้ดูนะคะ บอนสีท้าวพันตา ได้ซื้อมาในราคา 170 บาทนะคะ ต้นละ 170 บาทนะคะ ใบจิ๋วๆแบบนี้เลยต้องมาเลี้ยงต่อเองนะคะ เพื่อนๆคนไหนงบน้อยก็เลือกเป็นต้นเล็กได้ แต่ว่าข้อเสียก็คือมันก็จะต้นเล็กมากแบบนี้นะคะสำหรับคนที่เลี้ยงเป็นดูแลได้ถ้าซื้อไซส์นี้ฝากกดไลค์กดติดตามช่องด้วยนะคะ ช่องทาง YouTube Channel นะคะ และช่องทางเพจแฟนเพจ Facebook ด้วยนะคะ อนาคตนุ้ยมีบอนสีมาแบ่งปันเพื่อนๆแน่นอนค่ะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ